โรงพยาบาลคาซามัตสึ แคชูอาเมสุ ฮอสปิทอล ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่หลอนที่สุดในญี่ปุ่น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีทั้งการกล่าวขานกันในโลกอินเทอร์เน็ต และในหมู่คนท้องถิ่น ซึ่งในตอนนี้โรงพยาบาลแห่งนี้ไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่หลายคนที่เคยไปเยี่ยมเยียน หรือแม้แต่คนที่แอบเข้าไปยังตัวอาคารในยามค่ำคืน ก็ยังคงยืนยันถึงสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ที่เกิดขึ้นภายในบริเวณนั้น เรื่องจริง หรือเรื่องหลอน เรื่องนี้เริ่มต้นจากการที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ตั้งอยู่ในเขตชนบทของญี่ปุ่นจังหวัดหนึ่ง ที่ไม่ได้รับความสนใจมากนักในแง่ของการท่องเที่ยว แต่เรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้คนที่ไปเยี่ยมชมบริเวณนี้กลับไม่ธรรมดาเลย โรงพยาบาลคาซามัตสึได้รับการก่อตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยจากโรคเรื้อรังต่างๆ รวมถึงโรคทางจิตที่ค่อนข้างหายากในสมัยนั้น นับตั้งแต่การเปิดให้บริการจนถึงช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โรงพยาบาลแห่งนี้ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในด้านการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการทางจิต และเป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่ที่มีการบำบัดที่แตกต่างจากที่อื่นๆ แต่น่าเสียดาย ที่เมื่อโรงพยาบาลเก่าแก่แห่งนี้ เริ่มมีการปิดตัวลงในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนื่องจากสภาพอาคารที่เริ่มเสื่อมโทรมและปัญหาด้านงบประมาณ สถานที่แห่งนี้ก็ไม่ได้ถูกดูแลอย่างดีเท่าที่ควร มีการละเลยและทิ้งร้างไปหลายปีจนถึงปัจจุบันกลายเป็นสถานที่ที่ถูกละทิ้ง บางคนเล่าว่า ถ้าคุณเดินผ่านโรงพยาบาลในช่วงกลางคืน มักจะได้ยินเสียงกระซิบของใครบางคนจากภายในอาคารนั้น แม้จะไม่มีใครอยู่ในพื้นที่แล้วก็ตาม เสียงนั้นมักจะเหมือนเสียงของผู้ป่วยที่ยังคงวงเวียนอยู่ในโรงพยาบาล หลังจากที่พวกเขาเสียชีวิตไปแล้ว คนที่เคยเข้าไปสำรวจในตอนกลางคืนหลายคนเล่าว่า เมื่อพวกเขามาถึงยังตัวอาคาร พวกเขารู้สึกถึงบรรยากาศที่หนาวเหน็บ และไม่สามารถอธิบายได้ ถึงแม้ว่าฤดูร้อนจะเข้ามาแล้วก็ตาม ความเย็นนี้เหมือนจะสัมผัสได้จากฝ่ามือของพวกเขา ทุกครั้งที่สัมผัสกับผนังของอาคาร หรือประตูต่างๆ พวกเขาจะรู้สึกถึงความหนาวเหน็บอย่างไม่มีที่มาที่ไป มีเรื่องเล่าว่าในช่วงหนึ่งของการสำรวจในตอนกลางคืน กลุ่มคนที่เข้าไปในโรงพยาบาลได้พบกับประตูห้องหนึ่งที่ไม่ได้เปิดมานานหลายปี เมื่อพวกเขาพยายามเปิดประตูนั้น พวกเขาก็พบว่ามันเปิดไม่ออก แม้ว่าจะพยายามดึงด้วยแรงทั้งหมดของพวกเขา แต่ก็ไม่สามารถเปิดได้ จนกระทั่งมีหนึ่งในสมาชิกกลุ่มลองพูดในใจว่า ถ้าเปิดได้แล้วจะไม่เจออะไรที่น่ากลัวนะ และทันใดนั้นเองประตูห้องนั้นก็เปิดออกไปโดยไม่มีเหตุผลใดๆ ภายในห้องนั้นกลับไม่มีอะไรเลยนอกจากเตียงโลหะเก่าๆ และโต๊ะที่ดูเหมือนจะไม่ได้ถูกใช้งานมานานหลายปี แต่สิ่งที่พวกเขารู้สึกได้คือ อากาศที่แห้งและอบอวลไปด้วยกลิ่นของฝุ่นที่เกาะอยู่ทั่วทุกที่ และเสียงอะไรบางอย่างที่เหมือนจะกระซิบในหูของพวกเขา ในบรรดาห้องต่างๆภายในโรงพยาบาลคาซามัตสึ มีห้องน้ำหนึ่งที่เป็นที่กล่าวถึงอย่างมากในหมู่ผู้ที่เคยไปเยี่ยมชม มันไม่ได้ดูเหมือนห้องน้ำทั่วไปที่ทุกคนคุ้นเคย แต่ดูเหมือนจะเป็นห้องน้ำที่มีอารมณ์แปลกๆแฝงอยู่ บางคนเล่าว่า เมื่อพวกเขากำลังใช้ห้องน้ำอยู่ ก็จะมีเสียงแปลกๆดังขึ้นจากท่อระบายน้ำ หรือจากกระเบื้องห้องน้ำ บางครั้งก็เหมือนเสียงของคนที่ร้องขอความช่วยเหลือมาในท่ามกลางความเงียบสงัด บางครั้งก็เหมือนกับเสียงของน้ำที่ไหลไม่หยุดแม้จะปิดน้ำแล้วก็ตาม เมื่อคนที่เข้าไปในห้องน้ำออกมา พวกเขามักจะรู้สึกถึงความวิตกกังวล และความกดดันทางอารมณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ ขณะที่หลายคนบอกว่าเคยเห็นเงาเลือนๆเคลื่อนผ่านในกระจกห้องน้ำที่ไม่มีใครอยู่ในนั้น เรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่หลอนที่โรงพยาบาลคาซามัตสึมีมามากมาย ซึ่งหลายคนที่เคยเข้าไปในพื้นที่ต่างบอกว่า โรงพยาบาลนี้มีสิ่งที่ไม่อาจเห็นได้ด้วยตาเปล่า บางคนพูดว่า เมื่อพวกเขาเดินผ่านบริเวณบางจุดของโรงพยาบาล มักจะรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจับตามองพวกเขา บางคนถึงกับสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่ไม่พึงประสงค์อย่างรุนแรงในบางห้อง บางห้องอาจจะมีอุณหภูมิที่ผิดปกติ หรือแม้แต่แสงที่เริ่มจางหายไปเองในบางพื้นที่ แม้ว่าจะมีการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ว่า ตึกแห่งนี้ไม่ได้ใช้งานมาแล้วหลายปี และไม่ควรมีอะไรเกิดขึ้นในนั้น แต่เรื่องราวเหล่านี้ก็ยังคงถูกกล่าวถึงอย่างแพร่หลาย ในหมู่นักท่องเที่ยวที่ชอบเรื่องหลอนและคนในพื้นที่ จนทำให้มันกลายเป็นสถานที่ที่มีตำนานหลอนสุดๆ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวเกี่ยวกับโรงพยาบาลคาซามัตสึ และยังมีอีกหลายเรื่องราวที่ถูกบอกเล่าและเล่าขานกันมา จนกลายเป็นตำนานที่สร้างความกลัวให้กับผู้คน ที่อยากจะเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศของสถานที่แห่งนี้ จนถึงปัจจุบัน